เจ็ดนาฬิกาเป็นเกมของกลุ่ม เจ นัดที่ ห้า คู่ระหว่างอูระเรดไดมอนด์ กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium บอลVariety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมาย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหน สนใจอยากสนับสนุนช่องเรา ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ไอเกมสเตเดียม แอท จีเมล ดอท คอม ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กองแช่ง เอริค เทนฮาก สุดงง นักข่าวพูดต่อหน้าอยากเห็นแมนยูเจอวิกฤต นักข่าวรายหนึ่งนะครับทำเอาเอริค เทนฮากถึงกับงง หลังจากบอกเองว่านะครับอยากเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอวิกฤตอีก แต่เขาก็ตอบไปแบบใจเย็นทำให้สาวกปีศาจแดงออกปากชม เอริค เทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกอาการอึ้งเล็กน้อย หลังจากมีนักข่าวนะครับที่ให้สัมภาษณ์เขาอยู่นั้น พูดออกมาเองว่าอยากเห็นปีศาจแดงมีผลงานแย่จนถึงขั้นวิกฤต ซีซั่นนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้น่าผิดหวังด้วยการแพ้ในลีกไปแล้ว ห้า เกม จากการลงเล่นทั้งหมด สิบสาม นัดนะครับ ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็ชนะแค่ หนึ่ง เกม กับแพ้อีก สาม หนในช่วง สี่ นัดแรก จนทำให้ช่วงที่ผ่านมานะครับ เอริค เทนฮากเจอกับแรงกดดันมากพอตัว ทั้งนี้นะครับล่าสุดเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวจาก ที เอ็น ที Sport และช่วงหนึ่งนะครับนักข่าวรายดังกล่าวก็พูดระหว่างการสัมภาษณ์ขึ้นมาว่านี่เป็นสุดสัปดาห์ที่สำคัญ เพราะหลังจากนี้มีเกมกับนิวคาสเซิลรออยู่ คือที่จริงผมก็รู้อยู่แล้ว และคุณก็รู้อยู่แล้ว หลังจากทำงานมา สิบแปด เดือนกว่า ตอนนี้ทุกสัปดาห์มันเหมือนเป็นสัปดาห์ที่สำคัญ แต่ในสัปดาห์นี้มันให้ความรู้สึกว่าถือเป็นสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับคุณ เพราะมันอยู่ในจุดที่ว่าฤดูกาลนี้จะดีขึ้น หรือจะเจอวิกฤตขึ้นอีก ซึ่งเราอยากเห็นเรื่องแบบนั้นจากภายนอก พอได้ยินแบบนั้นนะครับ เทนฮากถึงกับถามกลับไปว่า คุณชอบเรื่องแบบนั้นงั้นเหรอ ก่อนที่นักข่าวรายนั้นจะพูดเสริมว่า เออ ใช่ ทั้งนี้นะครับ เอริค เทนฮากตอบทันทีว่า เป็นการพูดแบบจริงใจดีนะ แต่เราไม่สนหรอกเรื่องแบบนั้น เราสนใจเฉพาะเรื่องของเราเอง เราเริ่มต้นสัปดาห์นี้ได้ดี และเราต้องทำแบบนั้นให้ได้อีกต่อไป หลังจากมีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวนะครับ แฟนบอลหลายคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตำหนินักข่าวรายนั้น รวมถึงชมเอริค เทนฮากที่ตอบได้ดี อย่างเช่น นี่เป็นเรื่องที่น่าอับอายของคนสัมภาษณ์ เป็นการให้ความเห็นที่น่าทึ่งจริงๆ เอริกตอบได้ดีเลย และนี่เป็นการสัมภาษณ์แบบไม่มีความเป็นมืออาชีพนิดๆ และเทนฮากก็สวนกลับไปได้แบบยอดเยี่ยม เป็นต้น สิบ นาทีก็พังได้ เกมลูกหนังเตรียมใช้กฎซินบิน แก้ปัญหาพวกช่างพูด คณะกรรมการสมาคมฟุตบอลแห่งนานาชาตินะครับ หรือ ไอ เอฟ บี เอ ได้อนุมัติข้อเสนอให้มีการทดลองการใช้กฎซินบิน หรือเทียบเท่ากับใบส้มในเกมฟุตบอล โดยหากนักเตะได้รับจะต้องออกไปพักข้างสนามเป็นเวลา สิบ นาที มาตรการดังกล่าวนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า จากการประชุมประจำปีของ ไอ เอฟ บี เอ ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงพฤติกรรมของผู้เล่นในเกมฟุตบอล และเพิ่มความเคารพต่อผู้ตัดสิน สำหรับกฎดังกล่าวนะครับ เป็นมาตรฐานการลงโทษแบบกีฬารักบี้ โดยจะนำมาใช้ในเกมลูกหนัง เพื่อลดจำนวนการฟาวล์ทางเทคนิคและการทำฟาวล์อื่นๆ อย่างเช่น การใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับกรรมการ หรือการไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการตัดสิน ในทางปฏิบัตินะครับ กรณีที่นักเตะคนใดก็ตาม มีการกระทำที่ผิดที่สมควรได้รับบทลงโทษ มากกว่าใบเหลือง แต่ไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นต้องไล่ออก หรือโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ก็จะถูกพิจารณาให้ใบส้ม ซึ่งต้องโดนสั่งพักให้อยู่ในพื้นที่ซินบิน เป็นเวลา สิบ นาที ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ นะครับ มีการนำกฎนี้มาใช้แล้วในเกมลีกระดับรากหญ้า สามสิบเอ็ด ลีก ซึ่งการทดสอบครั้งนั้นได้รับความพึงพอใจจากบรรดาโค้ชและผู้ตัดสิน ที่สำคัญข้อมูลจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ระบุว่าสามารถลดปัญหาการคัดค้านคำตัดสินได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากรายงานของเทเลกราฟนะครับ สื่อดังในประเทศอังกฤษระบุว่าฟุตบอลลีกอาชีพเตรียมจะนำกฎนี้มาทดลองใช้ในอนาคต ขณะที่ ไอ เอฟ บี เอ จะเป็นฝ่ายระบุว่าลีกระดับใดเหมาะสมกับการทดสอบกฎดังกล่าว ขณะเดียวกันกฎซินบินจะอนุญาตให้กัปตันทีมเท่านั้นที่มีสิทธิ์พูดคุยกับกรรมการเกี่ยวกับคำตัดสิน นอกจากนี้นะครับ สื่อดังฉบับเดิมยังเปิดเผยต่อไปว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะนำกฎซินบินมาใช้อย่างเร็วที่สุดก่อนในฤดูกาลหน้ากันเลยทีเดียว แต่กระนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการจากองค์กรลูกหนังเมืองผู้ดี อูระวะเรดลุ้นเข้ารอบต่อ กานเต้กดชัยอัดอู่ฮั่น เอกนิษฐ์ปัญญาลง ยี่สิบเอ็ด นาที โจเซ่กานเต้นะครับ สวมบทซุปเปอร์ซับ ลงมากดประตูชัยในนาทีบาป พาอูวาระเรดไดมอนด์ เฉือนอู่ฮั่น ทรีทาว หืดจับ คว้าสามแต้มสำคัญลุ้นเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับที่สอง ที่ดีที่สุดถึงนัดสุดท้ายนะครับที่จะเจอกับฮานอย เอฟ ซี ขณะที่เกมนี้บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ หกสิบเก้า ในเกมนัดรองสุดท้ายกลุ่ม J ศึก เอ เอฟ ซี Champions League อูวาระเรดไดมอนด์นะครับพบกับอู่ฮั่นทีทาวการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามไซตามะสเตเดียม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นเกมของกลุ่ม J นัดที่ ห้า คู่ระหว่างอูระเรดไดมอนด์ต้นสังกัดของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ทีมอันดับที่สองของกลุ่มที่มี สี่ แต้มจาก สี่ นัด เปิดบ้านรับมือกับอู่ฮั่นทีทาว ทีมจากจีน ที่รั้งอันดับที่สามของกลุ่ม มี สี่ แต้มเท่ากัน เกมนี้นะครับ บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา มิดฟิลด์ทีมชาติไทยที่มีชื่อเป็นตัวสำรองให้อูระเรดไดมอนด์ต้นสังกัด เปิดลังดวลกับอู่ฮั่นทีทาว โดยสถานการณ์ที่ต้องเอาชนะสถานเดียว เพื่อลุ้นเข้ารอบอันดับที่สอง เปิดฉากมาได้ หก นาทีนะครับ อูระเรดไดมอนด์ส่งบอลตุนข่ายได้อย่างรวดเร็ว โทชิกิ ทากาฮาชิ หลุดเดี่ยวไปยิงเข้าประตู แต่ถูก วี เอ อาร์ ริบประตูคืน เนื่องจากอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า จนกระทั่งในนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะครับ อูระเรดไดมอนด์มาได้ลูกที่จุดโทษ และเป็นอเล็กซานเดอร์โซนะครับ รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่เหลือนะครับ ให้เจ้าถิ่นขึ้นนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนะครับ อู่ฮั่น แก้เกมมาดี และได้ประตูตีเสมอเป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากการยิงเข้าของดาวิซอน ในนาทีที่ หกสิบเก้า เกมทำท่าว่าจะเสมอกันอยู่แล้วนะครับ แต่ในนาทีที่ เก้าสิบ อูวระเรดไดมอนด์ขึ้นนำได้อีกครั้งเป็น สองประตูต่อหนึ่ง โซเซ่กานเต้นะครับ ตัวสำรองกดด้วยซ้ายส่งบอลเสียบเสาไกลสุดสวยนะครับ และเป็นประตูชัยในเกมนี้ ส่งผลให้อูวระเรดไดมอนด์นะครับ มีเพิ่มเป็น เจ็ด แต้ม อยู่ที่อันดับที่สองของกลุ่ม ลุ้นเข้ารอบโดยการเป็นอันดับที่สองที่ดีที่สุด ถึงนัดสุดท้ายนะครับ ที่จะบุกไปเยือนกับฮานอย เอฟ ซี วันที่ หก ธันวาคมนี้เชียร์สนุกสนาน ลิซ่า BlackPink โผล่ชมเกมเปแอสเช เจ้านิวคาสเซิล ลิซ่านะครับ ศิลปินคนดัง ไปชมเกมที่ปารีส เสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยลิซ่านะครับ มีอารมณ์ร่วมกับเกมลูกหนังแบบเต็มเปี่ยม ลิซ่าหรือลลิสามโนบาล สมาชิกวง BlackPink วงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังแห่งประเทศเกาหลี เข้าไปชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม F นัดที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดรังปาร์คเดอะแปงเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลิซ่านะครับ ถูกจับภาพได้ว่าอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่เมื่อช่วงไม่กี่วันก่อน และล่าสุด เธอก็มีตั๋วเข้าชมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสนามด้วย โดยเธอนั่งคู่กับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง และเชียร์บอลอย่างสนุกสนาน ทั้งนี้นะครับเฟรดริกอาร์โนทายาทมหาเศรษฐีของโลก ซึ่งมีข่าวว่านะครับกำลังเดทอยู่กับลิซ่านั้น ก็เข้าไปชมเกมนี้ในสนามด้วยเช่นกัน แต่เขานั่งอยู่คนละที่กับลิซ่า กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมมากๆนะครับ หากในคลิปนี้มีการออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ